สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Gold Insight จากบริษัท Classic Gold Future ในวันศุกร์ที่ 20 กุมภาพันธ์นะคะสำหรับราคาทองคำในวันนี้นะคะ ก็แกว่ง sideway ในกรอบแคบๆนะคะ เปิดตลาดที่ 1,206 นะคะ แล้วก็เคลื่อนไหวอยู่ระหว่าง 1,203 ถึง 1,208 นะคะ ราคาค่าเงินดอลลาร์ก็ยังคงแข็งค่าขึ้นมานะคะ อยู่ที่ระดับ 94.49 ราคาทองคำแกว่งตัวในกรอบแคบหลังจากที่เมื่อคืน มีการแกว่งตัวผันผวนแรงนะคะ ปัจจัยที่ มีผลกระทบกับราคาทองคำก็เป็นเรื่องของกรีซ ซึ่งรัฐมนตรีคลังยูโรโซนจะประชุมกันวันนี้ว่าจะต่ออายุข้อตกลงขยายเวลาให้กรีซอีก 6 เดือนหรือไม่นะคะ ทางด้านกรรมาธิการของ EU นะคะ คาดว่ากรีซจะสามารถบรรลุข้อตกลงได้ในสัปดาห์หน้า ส่วน ตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐคืนนี้นะคะ ช่วง 3 ทุ่ม 45 ก็มีดัชนี PMI ภาคการผลิตเบื้องต้นเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ภาพทางเทคนิคของราคาทองคำก็จะเห็นว่ายังเป็นขาลงอยู่นะคะ ซึ่ง ถ้าหากว่าอ่อนตัวลงมาหลุด 1,200 เหรียญเนี่ยมีโอกาสลงมาต่อที่บริเวณ 1,190 เหรียญได้นะคะ เพราะฉะนั้นแนวรับวันนี้นะคะก็อยู่ที่ 1,200 แล้วก็ 1,190 แนวต้าน 1,215 แล้วก็ 1,225 นะคะ ถ้าดู indicator ก็จะเห็นว่า RSI เนี่ยก็ลงมาค่อนข้างมากแล้วนะคะ ก็ใกล้ๆเขต oversold แล้วนะคะ ส่วน MACD ก็ยังติดลบอยู่นะคะ ก็ยังเป็นขาลง ส่วนภาพกราฟในระยะสั้นนะคะ ภาพ 60 วันเนี่ย pattern ระหว่างราคากับ indicator เนี่ยค่อนข้างที่จะขัดแย้งกันนะคะ ก็ทำให้มองว่า ในระยะสั้นเนี่ยก็ยังแกว่งตัวในกรอบ เพราะฉะนั้นนักลงทุนระยะสั้นก็ยังสามารถที่จะ trading ในกรอบแนวรับแนวต้านได้นะคะสำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำในช่วงบ่ายวันนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ